คือแล้วอะไรเป็นเหตุให้เกิดตัณหา ตัณหาคือความทะยานอยาก สาเหตุที่ทำให้เกิดตัณหาคือเรามีเวทนาค่ะ เวทนาก็คือแปลว่าเราเกิดความรู้สึกพอใจไม่พอใจเฉยๆขึ้น ซึ่งในปฏิจจสมุปบาทนะคะพระพุทธเจ้าจะอธิบายว่าเวทนาคืออะไรนะคะ เวทนาที่นี้เนี่ยจะเป็นจักขุสัมผัสชาเวทนา ก็คือ ความพอใจไม่พอใจเฉยๆที่เกิดกับตานะคะ โสตสัมผัสชาเวทนาที่เกิดกับหู ฆานสัมผัสชาเวทนา ที่เกิดกับ จมูก ชิวหาสัมผัสชาเวทนาเกิดกับลิ้น เอ่อ เอ่อ กายสัมผัสชาเวทนาที่เกิดกับสัมผัสทางกาย แล้วก็มโนสัมผัสชาเวทนาคือที่เกิดกับใจ ซึ่ง Pintooh ต้องบอกนะว่าอย่าง Pintooh เองเนี่ยปฏิบัติธรรมเนี่ย เห็นแต่ตัณหามาตลอด จนกระทั่งได้มารู้ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยค่ะ แล้วมันเลยเกิดความเข้าใจเพราะว่า มันมีอาการแบบ คือตอนแรก Pintooh เข้าใจว่าตัณหานะ แต่พอ Pintooh มาศึกษาจริงๆมันจะเป็นอุปาทานด้วยนะ คือ Pintooh เดินจงกรมเนี่ยชอบมีเพลงผุดขึ้นมาในหัวเรา คือเป็นคนเล่นดนตรีและฟังเพลงเยอะนะคะ ดังนั้นแล้วมันมันเป็นความพึงพอใจ แต่ตอนนั้น Pintooh ไม่เข้าใจว่าฉันต้องการจะเดินจงกรม ทำไมเพลงมันขึ้นมาอยู่เรื่อย แล้วเราก็พยายามจะดับมันลงไปนะ อ่ะ มันก็มาอีกแล้ว แล้วก็ดับลงไป มันก็มาอีกแล้ว คือมันเป็นแบบอุปาทานอะ คือจิตอะมันคว้ามาจับ เพราะว่ามันชอบไง มันชอบไงลึกๆอะ แต่ว่าเวลานั้นมันไม่ใช่เวลาฟังเพลง เรากำลังเดินจงกรมอยู่ มัน คือมัน มันเป็นอนัตตาแบบนี้นะ คือมันไม่ใช่เรา เราไม่ได้เป็นคนสั่งให้มันได้ยินเสียงเพลง มันร้องจิตมันร้องเพลง แต่มันก็ดันร้องเพลงขึ้นมา ร้องไม่เลิกไม่ลาสักที ทิ้งวางไม่รู้กี่รอบมันก็มาอีกมาอีกมาอีกเงี้ยนะคะ คือมันเป็นตัณหาแล้วมันเป็นอุปาทานใช่ไหม แล้วมันมาบ่อยจนกระทั่ง Pintooh อะรำคาญ แล้วก็หงุดหงิด ไอ้รำคาญหงุดหงิดก็ไป ตัณหามาครอบชั้นสองอีกนะคะ แล้วพอมันบ่อยเนี่ยเป็นเริ่มพอดีตอนนั้นนะเป็นท่องปฏิจจสมุปบาทได้แล้วนะคะ มันอัตโนมัติมากเลยว่ามันจะเกิดคำถามผุดขึ้นในใจเราว่า แล้วอะไรเป็นเหตุให้เกิดไอ้ความทุรนทุรายไอ้ตัณหาไอ้เพลงที่มันขึ้นมาบ่อยๆเนี่ย คำตอบมันก็มาเลย เพราะว่าท่องได้แล้วไง มันก็มาเลย อ๋อ เพราะเวทนา แล้วก็ อ๋อ เออ ใช่ คือรากของการที่เราอ่ะ มีความทุรนทุราย หรือว่าวนเวียน มีเพลงผุดขึ้นมาในหัวไม่เลิกเวลาเนี่ยเป็นเพราะเวลาเราฟังเพลงแล้วเราชอบไง คือมันจะเอาเพลงที่เราชอบออกมา คือเพลงที่เราไม่ชอบมันไม่มา แต่ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ บางคนก็อาจจะเห็นเป็นแบบความไม่พอใจเราเกลียดคนนี้ มันก็จะเป็นตัณหาประเภทอีกประเภทหนึ่ง คือความอยากไม่มีอยากไม่เป็นอยากผลักไสเกลียดคนนี้เนี่ยมันก็เป็น คือแต่ละคนมันจะแบบไม่เหมือนกันนะ อ่ะแต่ของ Pintooh มันจะเป็นแบบความพอใจในเพลงเนี่ยนะคะ อืม แล้วพอเรารู้ว่า อ๋อ มันเกิดความเข้าใจว่า อ๋อ เป็นเพราะตัณหา เอ้ย เพราะเป็นเพราะเวทนาที่เราไปพอใจในการฟังเพลง Pintooh เลยเก็ตเลยว่า นี่เอง คือที่มาที่ทำให้เราต้องมาเวียนว่ายตายเกิด เพราะมันไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมวางอย่างแรงอย่างยิ่ง และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือพอปิ่นจะฟังเพลงปิ่นจะขยับนิดนึง โดยเฉพาะถ้าก่อนจะปฏิบัติธรรมนะ เพราะปิ่นกลัวว่ามันจะมาหลอกหลอนแบบเนี้ย แล้วเราอ่ะจะเดินจงกรมไม่รู้เรื่องสักทีคือมันสภาวะไอ้สงบปัสสัทธิอะไรเงี้ย คือมันห่างไกลคือมัน ติดเป็นตึงเนิดอะทิ้งไม่ลงสักทีนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือเวทนาแล้วอะไรเหรอ เป็นเหตุให้เกิดเวทนา